สองห้าหกแปด ประเมินผลงานปลายปี ทำไงจึงไม่เป็นฝันร้ายครับ สิ้นปีทีไรนะครับหัวหน้าหลายคนก็อึดอัดกับการประเมินผลงานคนในทีม อาจเนื่องมาจากบุคลิกส่วนตัว เช่นขี้เกรงใจไม่กล้าตำหนิวิจารณ์คนอื่น หรือไม่ได้เก็บข้อมูลการทำงานที่ผ่านมา ก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรมาประเมิน หรือด้วยเหตุผลอื่นก็ตาม แต่จริงๆแล้วถ้าหัวหน้ามีข้อมูลพร้อม และรู้เทคนิคในการประเมินที่ถูกต้อง นี่คือโอกาสทองในการสร้างทีมให้แกร่งขึ้น หัวหน้าที่ดีมีหน้าที่สร้างคนและสร้างทีมข้อมูลดี คุยดี มีเทคนิคทีมก็รัก ข้อมูลผิดคุยพลาดทีมก็กระจายครับ การประเมินผลงานคงหนีไม่พ้นการพูดคุยกันแบบ one on one ซึ่งบางทีก็เป็นความคับข้องใจของคนทั้งสองฝ่ายพอสมควรครับ ผมมีเทคนิคมาสยบเรื่องฝันร้ายเหล่านี้ได้ ซึ่งจะไม่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าเป็นฝันร้ายของพวกเขา เบื้องต้นขอเกริ่นก่อนว่าการประเมินผลงานนั้นมี สอง มิติหลัก มิติแรกก็คือความสำเร็จในการทำงาน หรือที่เรียกว่า performance มิติที่ สอง คือพฤติกรรมที่สอดคล้องกับวัฒนธรรมการทำงานของทีม หรือขององค์กร ผมได้ออกแบบตารางเอาไว้ สอง ตารางนะครับสำหรับ เอช อาร์ หัวหน้างาน หรือผู้ประกอบการก็ตาม เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดจนทีมล่มสลายธุรกิจเสียหาย ตารางแรกผมเรียกชื่อว่า bias grid หรือตารางแห่งความลำเอียง ตารางที่ สอง คือ merit grid หรือตารางคุณธรรม ทั้ง สอง ตารางล้วนสำคัญกับผู้บริหารต้องใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการประเมินผลการทำงานของพนักงานครับ เรามาพูดถึงตารางแรกก่อนหรือที่เรียกว่าเป็น bias grid นะครับ ตารางแห่งความลำเอียง ตารางนี้มี สอง แกน คือแกนนอนกับแกนตั้ง แกนนอนนั้นใช้แทนผลงาน มีด้านซ้ายเป็นผลงานต่ำ ด้านขวาเป็นผลงานสูง ผลงานนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องอยู่ สาม เรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของการบรรลุเป้าหมายหรือ เค พี ไอ เรื่องที่ สอง ก็คือคุณภาพของงาน เรื่องที่ สาม คือการส่งมอบงานที่ครบถ้วนและตรงตามเวลา ส่วนแกนตั้งนั้นเป็นแกนที่บ่งบอกถึงความชอบส่วนตัวของหัวหน้า ซึ่งมีต่อลูกน้องแต่ละคนไม่เท่ากันครับ ล่างสุดคือชอบน้อยมากเลย บนสุดคือชอบมากเลย เมื่อมาตัดกันมันจะเป็น สี่ ช่อง ช่องที่ หนึ่ง ที่ผมจะเล่าก็คืออยู่บนขวาสุดเลย ช่องนี้เป็นช่องที่สื่อให้เห็นถึงการที่หัวหน้าชอบลูกน้องคนนี้มาก แล้วก็ลูกน้องคนนี้ก็ทำงานได้ดี ผลงานบรรลุ เค พี ไอ เลย ช่องนี้ผมเรียกชื่อว่า blind bias หรือเป็นภาษาไทยว่าอคติที่มองไม่เห็น ทำไมถึงบอกแบบนั้น เพราะว่ามันส่งเสริมกันพอดีว่าเป็นคนที่เราชอบแล้วก็ทำงานได้สำเร็จด้วย พฤติกรรมของหัวหน้าจะเป็นยังไง เชิดชูอย่างออกหน้าออกตาให้รางวัลเต็มแม็กบางทีเกินความเป็นจริงด้วย เข้าข้างครับแม้กระทั่งเขาทำงานผิดพลาดก็ตาม ถัดลงมาด้านล่าง พนักงานที่มีผลงานเข้าเป้าตรงทุกอย่าง แต่ หัวหน้าชอบน้อยมากเลย คือไม่ชอบ ไม่ชอบเด็กคนนี้เลย แต่เขาทำงานได้เข้าเป้า ช่องนี้เรียกว่า reluctant ครับ ฝืนใจให้พฤติกรรมหัวหน้าเป็นยังไง ระหว่างคุย one on one สรรหาที่ติ พอเห็นผลงานเห็นอะไรที่มันเป็นรูปธรรม ก็ปฏิเสธไม่ได้ ชื่นชมแบบงั้นๆ มีคนช่วยหรือเปล่า ฟลุกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย จะให้รางวัลก็ให้แบบจำใจ เพราะว่าเป็นคนที่เขาไม่ชอบ แต่บังเอิญผลงานของเด็กคนนี้มันได้ คราวนี้มาตารางบนช่องซ้ายก็คือช่องที่สาม นี่คือความชอบส่วนตัวสูงมากเลย แต่ผลงานต่ำมากเลย ผลงานไม่ได้ อันนี้เรียก favoritism หรือปกป้องสาวก ทำไมถึงเรียกว่าปกป้องสาวก เพราะว่าเป็นคนที่เราชอบมากแต่ผลงานแย่มากเลย ทำยังไงดี พฤติกรรมคือกางปีกปกป้องให้อภัย ออกหน้าแก้ตัวแทน สรรหาเรื่องมาให้รางวัลบ้างเหมือนกัน คราวนี้มาช่องสุดท้าย ถัดลงมาด้านล่าง ชอบน้อยมากเลย หรือไม่ชอบเลย แถมผลงานของเด็กคนนี้ก็ไม่ได้ด้วย eliminating กำจัดจุดอ่อนครับ ผลงานแย่ถูกหัวหน้าเมิน มีทางเดียวต้องเอาออกจากทีม จะย้ายไปที่ไหนก็ตาม หรือจะให้ออกเลยก็ได้ หาทางให้ออกกดดันตำหนิเต็มที่ตัดรางวัลเต็มแม็กหาเรื่องโยกย้ายกดดันให้ออก นี่คือ สี่ ช่องของ bias grid ครับ จบตารางแรกหัวหน้าต้องถามตัวเองว่าเราอยู่ในตารางนี้หรือเปล่าที่ผ่านมา และตารางที่สองคืออะไรครับ ตารางที่สองก็คือ merit grid หรือที่เรียกว่าเป็นตารางแห่งคุณธรรม ตารางคุณธรรมนี้มีสองแกนเช่นกันแต่แบ่งออกเป็น เก้า ช่องครับ แกนนอนก็คือผลงานเหมือนเดิมคือ performance ด้านซ้ายคือต่ำด้านขวาคือสูง ตรงกลางก็คือผลงานปานกลาง ส่วนแกนตั้งคืออะไร แกนตั้งก็คือพฤติกรรมของพนักงานไม่ได้เป็นความชอบของหัวหน้าแล้ว แต่เป็นพฤติกรรมของพนักงานซึ่งสังเกตเห็นได้พิสูจน์ได้ ล่างสุดคือไม่เหมาะสมฝ่าฝืนอยู่เรื่อยหาเรื่องอยู่เรื่อยทำให้ทีมวุ่นวายคอยแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา ตรงกลางขึ้นไปคือดีนะครับหรือมาตรฐาน สูงสุดคือมีพฤติกรรมที่โดดเด่นปฏิบัติได้ตามวัฒนธรรมหรือค่านิยมของทีมหรือขององค์กร คราวนี้สองตารางนี้เข้ามาปุ๊บก็มาเกิดขึ้นเป็นตารางเก้าช่องหรือที่เรียกว่าเป็น nine box grid ช่องที่หนึ่งผมไว้ที่บนสุดเลย มุมทะแยงบนสุดก็คือพฤติกรรมโดดเด่นที่สุดเลย แล้วก็ผลงานก็สูงสุดด้วย ได้ผลงานเต็มที่ด้วย คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มที่เรียกว่าเป็น star ครับหรือเป็นดาวขององค์กร ดาวของทีมหรือขององค์กรนะครับเราจะปฏิบัติกับคนที่เป็นดาวในทีมของเราได้ยังไง ให้ lead ทีมย่อยบ่อยๆ ให้เขา lead ทีมเพราะว่าอะไรพฤติกรรมเขาดีมากแล้ว ผลงานเขาก็ดีมากแล้ว ให้เขาเป็นหัวหน้าทีม หาโอกาสหาจังหวะเลื่อนตำแหน่งให้เขาครับ นี่คือคนที่เป็นดาวของทีมนะครับถัดลงมาช่องที่สองเป็นคนที่มีพฤติกรรมมาตรฐานดีในระดับมาตรฐาน ผลงานโดดเด่นเหมือนคนที่หนึ่งแต่พฤติกรรมยังไปไม่ถึงคนที่หนึ่งคนกลุ่มนี้เรียก strong contributor เป็นกลุ่มคนที่ทำงานอย่างเต็มที่เลย พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดี แล้วมันก็ดีด้วยจริงๆ แต่พฤติกรรมยังไม่ถึงขั้นคนที่หนึ่งยังเป็นมาตรฐานทั่วไปอยู่ คนกลุ่มนี้ เราจะปฏิบัติกับเขายังไง ก็คือให้ lead งาน lead ทีมบ้างเป็นบางครั้ง เพราะว่าเป็นกลุ่มคนที่ยังไว้ใจได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็พยายามเปลี่ยนงานให้เขา lead บ่อยๆ เขาจะได้เก่งงานมากขึ้น แล้วก็อบรมพฤติกรรมสอนแนะให้เขาเป็นคนที่สามารถขึ้นไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นโดดเด่นได้ ส่วนกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มคนเก่งแต่เข้ากับทีมไม่ได้ พวกนี้มีผลงานแบบดีเยี่ยมเหมือนกัน แต่พฤติกรรมแย่มากคืออยู่ล่างสุดเลย คนเก่งสร้างปัญหาเขาเรียก Toxic Talent คือเก่งแต่สร้างปัญหาให้เพื่อนๆ วิธีการจัดการคนกลุ่มนี้คือยังไง งดให้ lead ทีม อย่าให้เขา lead ทีมย่อย อย่าให้เขาเป็นหัวหน้าทีมในการทำงาน เน้นให้เขาเป็นลูกทีมเป็นผู้ปฏิบัติ เพราะเขาทำงานเก่ง แต่ถ้าเขา lead ทีมเมื่อไหร่สร้างปัญหาทันที สอนแนะชี้แนะพฤติกรรมเพื่อให้ขยับขึ้นไปเป็นมาตรฐานจะได้ขึ้นไปเป็นดาวได้ด้วย ดูจากตารางนี้เราจะรู้ว่าต้องพัฒนาใครยังไง คราวนี้เรามาช่องตรงกลาง ช่องตรงกลางช่องบนสุด คนกลุ่มนี้เรียก Future Star เป็นดาวในอนาคต ก็คือเป็นคนที่โดดเด่น โดดเด่นในเรื่องของพฤติกรรม ก็หมายความว่าทำตามค่านิยมวัฒนธรรมองค์กรเข้ากับทีมได้ดีอะไรต่างๆ เป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพสามารถพัฒนาได้ มอบหมายงานโครงการให้เขาบ้าง เพราะว่าอะไร เพราะว่าพฤติกรรมเขาได้แล้วอ่ะแต่ผลงานเขายังไม่ได้ ผลงานก็ยังกลางๆอยู่ ก็พยายามให้เขาเรียนรู้งานหลายๆด้าน เพื่อที่จะขยับไปเป็นดาว คราวนี้ลงมาหนึ่งช่องมาอยู่ตรงกลางของตารางเป็นช่องที่ห้านะครับ ช่องที่ห้าเป็นคนที่มีพฤติกรรมอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไป คือดีมาตรฐาน ผลงานอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง คนกลุ่มนี้คือ core player ครับทำไมเรียก core player มีคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ๊ะทำไมผมเรียก core player เขาเป็นตัวหลักในบริษัทเลยเหรออะไรแบบเนี้ย เราลองหันไปดูในทุกๆองค์กรนะครับว่าถ้าผมเทียบคนกลุ่มนี้คือคนที่เป็นเกรด C ของบริษัท เราจะสังเกตเห็นว่าคนที่ได้เกรด C ในบริษัทมีเยอะที่สุดในบริษัท เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้คือคนที่พยายามพยุงบริษัทให้เดินหน้าต่อไปได้ ขาดพวกเขาไม่ได้นะครับ เพราะเขาเป็นคนกลุ่มใหญ่ในบริษัททำยังไงครับ ให้คำแนะนำในการปรับพฤติกรรมในการพัฒนางานให้เขา ให้รับผิดชอบงานเพิ่ม เพราะว่าทัศนคติยังดีอยู่ อยู่ในเกณฑ์ปานกลางใช้ได้ ให้งานเพิ่ม ให้ความรับผิดชอบเพิ่ม เพื่อที่จะพัฒนาทักษะของเขา ให้ขึ้นไปเป็นสี่ หรือขึ้นไปเป็นหนึ่ง เป็นดาวไปเลย ถัดลงมาช่องที่หก คือกลุ่มคนที่มีผลงานปานกลาง แต่พฤติกรรมแย่ครับ พฤติกรรมไม่ได้ คนกลุ่มนี้คือ Toxic Player เราก็จะต้องเน้นการรายงาน หมายความว่าไง หัวหน้าต้องให้เขาเข้าพบบ่อยๆ เข้ามารายงานการทำงานบ่อยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผลงานเขายังไม่ได้ดี ในขณะที่มารายงาน หัวหน้าต้องสอนพฤติกรรม สอนการปฏิบัติตัวให้เข้ากับทีมงาน ให้เข้ากับองค์กรให้ได้ด้วย คนกลุ่มนี้สามารถที่จะขยับขึ้นไปข้างบนได้ แต่อย่าให้ขยับออกข้าง เพราะว่าด้านล่างสุดมันเป็นทุกอย่างต่ำหมดเลย เพราะฉะนั้นให้ขยับขึ้นไปเป็นมาตรฐานเป็นคนกลุ่มที่ห้าก่อน แล้วค่อยขยับต่อ คราวนี้มาที่ตารางสุดท้ายนะครับ ช่องที่เจ็ดคือกลุ่มคนแบบไหน กลุ่มคนที่มีผลงานไม่ดี แต่ตั้งใจและ มีความพยายาม มีความคิดดี ทัศนคติดี พฤติกรรมดีเด่น โดดเด่น แต่ผลงานแย่มากเลย คนกลุ่มนี้เรียก hard worker ครับ คือทำงานหนักมากเลย แต่ไม่มีผลงาน นี่น่าสงสารกัน มันเกิดจากอะไร หัวหน้าต้องคิดแล้วว่าทำไมคนดีๆ ถึงผลงานไม่ดี มันเกิดจากอะไร ถ้าจะพัฒนาต้องทำยังไงครับ ให้เรียนรู้ในเรื่องของการทำงานครับ ให้ช่วยพัฒนาทักษะของเขาให้ได้หลากหลาย ให้เขาไปช่วยทีมย่อยหลาย ๆ ทีม เพื่อที่จะเรียนรู้งานเยอะๆ เพื่อที่จะให้เขาขยับขึ้นไปเป็น future star ก็คือหมายเลขสี่กับช่องหมายเลขสี่ตัดลงมาจากคนกลุ่มนี้คือหมายเลขแปดเป็นกลุ่มคนที่มีผลงานไม่ดี แต่ทัศนคติใช้ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน คนกลุ่มนี้เรียกว่าเป็น struggling core player ครับ เป็นกลุ่มคนทำงานในทีมที่พยายามดิ้นรนที่จะทำให้ได้ดีขึ้น แต่มันก็ยังไม่ได้ แต่พฤติกรรมก็พอใช้ได้นะ ไม่ใช่พฤติกรรมไม่ดี พฤติกรรมก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ยังไม่ถึงขั้นที่เราจะจัดการทิ้งซะอะไรแบบนี้ จะบริหารคนกลุ่มนี้ได้ยังไง โค้ชและติดตามให้ใกล้ชิดเลย เพราะว่าอ่อนงานพฤติกรรมก็ยังไม่ถึงขั้นเป็น A มันยังอยู่ที่ระดับล่างๆอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเรื่องของการพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงานให้มากที่สุด แล้วก็เน้นสอนพฤติกรรมเพื่อยกระดับความคิดให้ดีขึ้น กลุ่มคนสุดท้ายคือกลุ่มคนที่อยู่ช่องที่เก้าล่างสุดเลย ผลงานต่ำมาก พฤติกรรมแย่มากไม่เหมาะสมสร้างปัญหาให้ทีมอยู่ตลอดเวลา คนกลุ่มนี้คือ problem player ทั้งสองอย่างเนี้ยมันไม่ดีสักอย่างทำยังไงครับ เตือนครับ เรียกมาเตือน พิจารณาให้ออกแล้วไม่ทราบจะทำยังไงแล้ว ทัศนคติก็ไม่ดีสร้างปัญหาให้ทีมผลงานก็แย่มาสายบ่อย งานการไม่ทำทำยังไง พูดแล้วสอนแล้วก็ไม่ปรับตัวมีทางเดียวครับ ให้ออกครับ สรุปตารางทั้งสองตารางนะครับ ตารางแรกคือ bias grid ตารางต่อมาคือ merit grid เวลาประเมินผลการทำงานนั้นจะเอาไปใช้จริงได้ยังไง ข้อแรกเลยนะครับ หัวหน้าต้องออกจากตาราง bias grid ให้ได้ซะก่อน ด้วยการประเมินความรู้สึกของตัวเองว่ายังอยู่ในตารางนั้นหรือเปล่า ถ้าจะอยู่ในตารางของ bias grid แม้แต่หนึ่งช่องก็ตามอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าคุณกำลังไม่เป็นธรรม ไม่ยุติธรรมกับลูกน้องของคุณ ออกจาก bias grid ซะแล้วกระโดดลงมาที่ merit grid อันนี้คือพฤติกรรมแรกที่หัวหน้าต้องทำอันที่สองก็คือลองจัดคนของตัวเองเนี่ยแต่ละคนน่ะว่าเอาชื่อเขาไปใส่ในตาราง merit grid ว่าใครอยู่ช่องไหน อย่าไปใส่ bias bias grid นะจัดการทิ้งซะจบเอาไว้เตือนตัวเอง merit grid เอามาประเมินว่าใครอยู่ช่องไหนใส่เข้าไป แล้วใครบ้างที่จะได้เป็นเกรด A B C D E แล้วก็ใครต้องพัฒนาเรื่องอะไรเห็นได้ชัดเลย คราวนี้มาประเด็นที่ สาม การเข้าสู่กระบวนการ one on one ซึ่งยังไงก็หนีไม่พ้นที่จะต้องคุยตัวต่อตัวให้เน้นคุยเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือผลงานที่พวกเขาทำได้ต้องมีข้อมูลนะครับว่าเขาทำอะไรได้เขาทำอะไรไม่ได้ เรื่องที่สองก็คือสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จครับ อะไรเป็นตัวทำให้เขาประสบความสำเร็จอาจต้องถามลูกน้อง เพราะว่าอะไรเพราะนี่คือกรณีศึกษาที่จะนำมาใช้ในปีหน้า เรื่องที่สามคือปัญหาและอุปสรรค ถ้างานนั้นไม่สำเร็จ ถ้างานนั้นมีปัญหา เขาเจอปัญหาอะไร แล้วเขาต้องการให้เราช่วยในเรื่องอะไรบ้าง นั่นคือการที่เราจะให้เขา feedback มา ประเด็นสุดท้ายก็คือความช่วยเหลือที่ต้องการในปีหน้าของหัวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม เมื่อลูกน้องคุยแล้ว หัวหน้าต้องมีแผนว่าปีหน้าหัวหน้าจะช่วยเหลือใครในแต่ละคนในเรื่องอะไรบ้าง หัวหน้าต้อง take note เอาไว้ เพราะฉะนั้นการประเมินผลงานต้อง one on one ครับ ไม่มีทางที่จะเรียกเป็นทีมมาคุย ถ้าคุณเรียกเป็นทีมมาคุยกว้างๆ แล้วคุณก็ให้เกรดนั่นคือคุณเป็นหัวหน้าที่กลัวความเป็นจริง กลัวลูกน้องจะขัดแย้ง กลัวลูกน้องจะมีปัญหาอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ เป็นหัวหน้าต้องกล้าคุย กล้า feedback กล้าที่จะช่วยเหลือเขานะครับ ประเด็นที่ สี่ คือก่อนให้คะแนนโดยเฉพาะคนที่ไม่ใช่คนโปรดของเราเลย ถามตัวเองก่อนว่าถ้าเป็นคนโปรดแล้วผลงานเป็นแบบคนคนนี้แบบเดียวกันเลยเนี่ยเราจะให้คะแนนเขาอย่างนี้หรือเปล่า ถามตัวเองตรงนี้ ถ้าเราให้แบบนี้เลย ก็แสดงว่าการตัดสินใจของเรานั้น based on ข้อมูลแล้วครับ เราไม่ได้เป็นคนที่มีความลำเอียงแล้วครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเป็นคนโปรดมาแล้วก็หย่อนตรงนู้นให้หย่อนตรงนี้ให้อย่างน้อยเขาก็ดีตรงนู้นอย่างน้อยเขาก็ดีตรงนี้แสดงว่าเราลำเอียง แต่ถ้าเราให้เหมือนกันเด๊ะเลย ข้อมูลเดียวกันแต่เปลี่ยนคนมานั่งเงี้ยเราให้คนโปรดของเราเยอะกว่า แสดงว่าเรามีอคตินะครับข้อสุดท้ายก็คือการประเมินผลงานนั้นไม่ได้ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าเป็นฝันร้ายอีกต่อไป ถ้าเราเดินตาม merit grid หรือตารางคุณธรรมครับสำหรับองค์กรไหนที่ต้องการใช้บริการ เอช อาร์ Solution หรือการวางระบบ เอช อาร์ ครบวงจรนะครับ บริการเรซูเม่พร้อมบริการ Outsourcing ทุกประเภทนะครับ สามารถติดต่อ OrchidJobs ได้เลยครับ